ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม Mr_Mik TV และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ขาดหายไปนานนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ cast ครับ ติดเรียนครับ ทีนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟนี้ครับ เซิร์ฟเดิมมาเลยครับ แต่ว่าอัปเดตใหม่เป็น แบบใหม่นะครับ มีการซื้อขาย shop ซื้อ diamond ไม้ ถ่าน อะไรไม่รู้อะ อ๋อ cartoon book <laughs> สปาอะไร ดินเก้าอี้บล็อก diamond บล็อกเหล็ก redstone ซื้อมาทำไมวะ เหล็ก diamond หิน นี่ครับก็มีหลากหลายนะครับ ส่วนนี้ก็คือชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะ iron wall iron อะไรเนี่ยครับ แป๊บเดียวครับ ขอบอกก่อน แป้นพิมพ์ก็เปลี่ยนใหม่ครับอัด คลิป อยู่ ถ้าชอบเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เข้ามาเล่นครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ผมเป็นแอดนะครับ นี่ก็คือแอดนะครับ แอดใหญ่นะครับ ผมเป็นรองแอดนะครับ แอดเขาบอกมาตรงๆเลย ตอนนี้ครับแอดครับ นี่ผมครับผมรองแอด มีโออะไรไม่รู้อะแล้วก็แอดมิน แล้วก็ mod แล้วก็ กิกะไบต์อะไรของมันไม่รู้อ่านไม่ออก ไปแล้วบอกชื่อคลิปก่อน ผมจะตั้งชื่อคลิป รีวิว เซิร์ฟ รีวิวเซิร์ฟ แป๊บ รีวิวเซิร์ฟ minecraft รีวิวเซิร์ฟ Minecraft 0.12.3 นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เออใช่ครับ ผมจะลืมไปดูกฎนะครับ ห้ามขอพีห้ามตีคนอื่น เฮ้ย ตีได้นะครับ มันมีร้าน PIP ครับ สร้างแกนดูเงิน วาร์ปครับ PVP 2ครับ นี่ครับ PVP 2ก็มีให้สร้างบ้านด้วยนะครับ ก็ผมก็สร้างเองนะครับ PVP เนี่ยครับ มีสร้างบ้านหลากหลายชนิดครับ บ้านแล้วแต่คนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ